ห้าสิบ โสดมาสิบปี แปลว่าคุณโสดตั้งแต่เท่าไหร่ สี่สิบ ใครมีอาการนี้ หรือโสดมานานๆอ่ะ คุณก็ดูคลิปนี้นะ คือในชื่อเขาอ่ะ มน อืม อ่ะ มนมีตัวสะกดอยู่ที่จะโดนเบียดเบียนตลอดครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอมันควรจะโดนเบียดเบียน โดนโกง หรือโดนเอาเปรียบตลอดนะ อันนั้นอยู่ในชื่อ เอาตัวสั้นๆ เอา แต่ไม่ได้อยู่ในภาษาไทย อันนี้อยู่ในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นมันเป็นเลขที่ หมอดูทั้งหลายบอกว่า โอ้โห เลขนี้แม่งจะต้องเป็นเลขที่แบบ ฝ่าฟันอุปสรรคนู่นนั่นนี่ ไม่ใช่ ในมุมผมเลขนี้แม่งคือเลขโกงครับ โดนเบียดเบียน โดนโกงตลอดครับ ถามว่ามันมีสองมุมครับ มุมได้กับมุมเสีย มุมได้คือช่วงจังหวะคุณดวงขึ้น คุณจะไปโกงเขาได้ ช่วงจังหวะคุณดวงตก คุณจะถูกเขาโกงใช่ไหม แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นคนประเภทไหน ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนประเภทโดนมากกว่าครับ มันจะไม่ค่อยไปได้ไปโกงเขาหรอก เพราะว่าถึงจุดจุดหนึ่งเวลากรรมมันตามทัน มันก็เล่นหนักหน่วง เหมือนดารา ทรงเดียวกันเลย อ่ะ เอ็ม โอ แอล มน เอ็ม โอ เอ็น อ่ะ มนนะ ในภาษาอังกฤษมันคือ เอ็ม โอ เอ็น ในตัวเนี้ยมันมี สี่ เจ็ด ห้า อยู่ เพราะฉะนั้นก็ภาระด้วยโดนเบียดเบียนด้วย ก็จะโดนอยู่ตลอด ทีนี้แต่ละคนมันก็จะโดนไม่เหมือนกัน บางคนโดนเรื่องคู่ แฟนเข้ามาเอาเปรียบนู่นนั่นนี่แล้วก็ไป ก็คือผู้ชายเข้ามา ผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที เป็นได้หมดทุกเพศนะ เพราะฉะนั้นแต่บางคน บางคนดวงมันเกิด อาจจะเกิดมาแบบ ไม่ต้องทำงานนู่นนั่นนี่ คุณก็จะไปเบียดเบียนเขาได้ แต่ถามว่าในจังหวะที่คุณดวงตก คุณจะไปโดนอย่างอื่นไง คุณก็จะโดนมุมอื่น ทีนี้ปัญหาของเลขนี้คือ สี่เจ็ด มันมีตัวโกงอยู่ใช่ไหม มันจะเป็นพวกสอเสือสระอิ สอเสือรอเรือ รอเรือสอเสือ สลับไปสลับมาโดนหมด ปัญหาคือมันก็มีอยู่ในชื่อดาราล่าสุดที่ดังๆ ใช่ไหม ก็คือในตัว สี่เจ็ด อ่ะ มันคือคุณเจอปัญหา แล้วคุณก็พูดให้ออกจากปัญหา ก็คือโกหกป่ะ นึกออกไหม ถามว่า อ่ะ ถ้าอีกทีนึงสลับกัน สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สลับได้ฮะ ตอนแรกเจอปัญหาก่อน แล้วก็พูดให้ออกจากปัญหา ทีนี้ก็ชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อให้มันออกจากปัญหาใช่ไหม ปัญหาคือก็ต้องโกเขา ต้องโกหกเขา หรืออะไรให้มันหลุดรอดจากปัญหา ทีนี้ถ้ามันเป็นอีกแบบนึง ไปพูดก่อน แล้วมีปัญหา แล้วมีปัญหา อ่ะ มันก็โดนเหมือนกัน อารมณ์คนละแบบแค่เจออันไหนก่อนแค่นั้นเอง ถูกไหม ทีนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พูดแล้วไปเจอปัญหาแล้วคุณจะทำไงคุณก็ต้องหาทางทำทุกวิถีทางให้มันออกจากปัญหาแล้วชีวิตมันเป็นแบบนั้นมันจะมีความสุขไหมอ่ะ เหมือนกันถ้ามันเอามาอยู่ในชื่อคนมันก็จะโดนแบบเดียวกันครับ เพียงแต่คนละมุมมุมคนหนึ่งอาจจะโดนเรื่องเงินคนหนึ่งอาจจะโดนเรื่องคู่คนหนึ่งอาจจะโดนเรื่อง มีอุปสรรคในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นึกออกปะ บางคนอาจจะโดนแบบ ฉันไม่ทำงานโยนงานตลอดโยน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 ให้เพื่อนเพื่อนร่วมงานแม่งก็โดนเพื่อนร่วมงานแม่งมาเจอชื่อนี้แม่งก็จะโดน แต่มันจะมีอยู่มุมนึงที่ใช้ได้ มุมที่เป็นพระ ถามว่าพระทำไมถึงใช้ได้ พระเนี่ยจะมีคำว่าอ่าสมมติสิริมงคลสิริอ่าปริสุทธโธอ่าไม่ใช่เว้ย เออโสอะไรสักอย่างเนี่ยคือพวกเนี้ยสิสิทั้งหลายอ่ะ จะเป็นชื่อพระ ถามว่าเป็นชื่อพระแล้วยังไง ชื่อพระคือ เขาไม่ต้องทำงานถูกไหมแต่เขาปฏิบัติเขาทำอะไรนู่นนั่นนี่ ทำให้ตัวเองมีบารมีมากขึ้นแล้วก็สามารถ ส่งต่อ บารมีที่เขาทำอ่ะ ช่วยคุณในเรื่องอ่ะ สวดมนต์ สวดพันยักษ์สวดอะไรก็แล้วแต่เพื่อช่วยให้คุณดีขึ้นได้นิดหน่อย แต่เขาใช้วิธีสวดมนต์เขาไม่ต้องทำอะไรครับ สวดมนต์แผ่เมตตาหรือ อ่ะคุณไปถวายสังฆทานเขาก็สวด ได้ของปุ๊บคุณถวายเขาก็สวดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สองนาทีเสร็จ ของชิ้นนั้นที่ชุดที่ถวายสังฆทานไม่ว่ามันจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักร้อย ก็แป๊บเดียวก็ได้ตังค์ถามว่าเบียดเบียนไหมไม่เบียดเบียนเพราะคุณจงใจให้เขาเองไง แต่นั่นก็คือ นั่นก็คือสามารถพูดให้ออกจากปัญหาได้ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ไงเขาก็พูดแต่คำพูดของเขาคือบทสวดไง เออช่วยให้คุณได้ดีอะไรก็ว่าไปมันก็คืออารมณ์ประมาณนั้นแต่นั่นคือพระอีกอันนึงคือเซียนพระ เซียนพระก็จะสามารถอัพราคาจากของที่มันไม่มีราคาอัพให้แม่งขึ้นเป็น หลักหลายสิบเท่าได้ใช่ปะหลักร้อยเท่าพันเท่าอะไรก็ว่าไป นั่นก็คือเซียนพระอัพราคาแต่จังหวะไหนที่เซียนพระจะโดนครับ จังหวะที่เซียนพระจะโดนก็คือ โดนเกครับ <laughs> ซื้อมาสิบล้านเกห้าสิบบาทเนี้ย อารมณ์ประมาณนั้นมันจะวิ่งสองทางเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครแม่นตลอดใช่ไหม ยังไงมันก็ต้องโดนเพราะฉะนั้นในมุมของการโดนแต่ละคนคุณจะโดนแบบไหนล่ะคุณจะโดนแบบเซียนพระอ่าโดนโกง สมมุติในมุมถ้าเซียนพระไปใช้ชื่อแบบที่ผมบอก แล้วไปโดนใช่ไหมก็จะแปลว่าโดนอะไรครับ เช็คไง ที่มันมีข่าวอยู่อะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ เออแต่มันก็ต้องไปหาบางทีมันก็ไม่เป็นเลขนี้เลขชุดนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่มันมีตัวเลขชุดอื่นที่มันไปฝังอยู่ในชื่อในเบอร์ แล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ถามว่า ปกติมันจะมีเบอร์เซียนพระ ผมเห็นบางคนก็ใช้เลขชุดนี้ พวกนี้ก็จะต้องระวัง เราก็จะต้องระวังเขาว่าเราเจอแบบเบอร์แบบนี้นะ เออ เพราะเขาก็จะพูดไม่ตรงหรอก อืม อารมณ์ประมาณนั้น ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด repost ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ศาสตร์ผมอยากเจาะลึกว่าจะดูจริงๆปัญหาของคุณอ่ะโดนตรงไหนอ่ะ เออ แล้วมันต้องแก้จริงๆต้องแก้ตรงไหนอ่ะ ก็ดูหลังทักหลังบ้านนะ แล้วจะรู้ครับว่าถ้าผมเจาะลึกมันโดนทุกจุดจริงไหม คุณเปลี่ยนชื่อมากี่ชื่อผมก็เห็นหมดว่าในแต่ละชื่อคุณไปทำอะไรมาบ้าง เออ แล้วมีเหตุอะไรโผล่ขึ้นมาบ้าง ไม่ต้องไปไล่ระยะเวลาดูเลย ดูแค่ชื่อในตำแหน่ง อ่ะ ชื่อนี้โดนเรื่องนี้ ชื่อนี้โดนเรื่องนี้ อะไรเงี้ย เบอร์โทรก็เหมือนกัน โดนเหมือนกันหมดครับ โอเคนะ คนที่แปลเบอร์โทรทั้งหมดไม่สามารถไล่ระยะเวลาได้แบบผมหรอก ว่าในแต่ละเบอร์เป็นหนี้เท่าไหร่ มีทรัพย์สินเพิ่มไหม น้อยไหม อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ